สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้ายายน้อยเมืองสวิตจ้า กินอยู่แบบข้อยยายน้อย ยายน้อยสวิตจ้าทุกคน ส้มตำแซ่บๆจ้า ซิมเบิ่งคาครกแล้วนะโอ้สุดยอด ว่าเสียดบ่เผ็ด เผ็ดคักจ้ะเพื่อนๆจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวขออนุญาตใส่มือเนาะจ้า เดี๋ยวลองคนๆกันจักหน่อย เม็ดหลายเนาะจ้ะ ซ้ำมีกระแสบอยู่พี่น้องเอ้ย ชอบจ้ะเพื่อน ใส่มือดีกว่าเนาะพี่น้อง ค่อยแซ่บ ตุ๋ย ส้มตำคนเมืองนอกพี่น้องเอ้ย มีสะเดาแนมน้ำเลยพี่น้อง มาเด้อมากินกับ ยายหน่อย <laughs> ยายน้อยพาแซ่บ ส้มตำส่วนน้ำจีนพี่น้อง กับสะเดา เข้ากันอยู่พี่น้อง สะเดา หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะแซ่บจ้ะ แคบหมูก็มีพี่น้อง เข้ากันคัก มาได้จ้าพี่น้องจ๋า เมืองสวิตช่วงนี้กะสโนว์ตก นั่งกินอยู่นี่ส่องหน้าต่าง หิมะตก ได้บรรยากาศจ้ะ เนาะ หิมะมันตกพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งอัน นำเนาะ อือหือ เหมือนกัน ไหนเบิ่งอะ กล้องสิไปได้บ่นี่ <laughs> ลองเอากล้องเบิ่งบ่ <laughs> พี่น้อง งามงาม เดี๋ยวถ่ายคลิป สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะ เนี่ย หน้าต่างอันบ้านยายน้อยจ้ะ หิมะตก งามจ้ะ เบิ่งถ่ายคลิปด้วยจ้ะ มากินก่อน ส้มตำแซ่บๆ จ้ะ อื้อหือ พี่น้อง แซ่บ ใส่บักกอกนำพี่น้อง ตำแบบอีสานบ้านเฮานะจ้ะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อร่อย อากาศช่วงนี้เนาะ อากาศหนาวจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อจ้า ฝากกดติดตามยายน้อยกินแบบข้อยยายน้อยแหน่เด้อจ้า ยายน้อยสวิตจ้ะ ไป ตามที่เว้าไว้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันหิมะตกนะจ้ะ เดี๋ยวสิเปิดหน้าต่างให้เบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อนจ้า แป๊บนึงเด้อจ้ะ นี่จ้า พี่น้องจ้า เปิดหน้าต่างออกมาก็เป็นจั่งซี้เลยเด้อจ้า บ้านยายน้อยเนาะ หิมะตกจ้า หนาวจ้า แต่ว่าก็สวยงามเนาะจ้าเนาะ เอามาฝากพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า เพื่อนจ้า